สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการผสมปีก ซี สาม นะครับ เกมมิวเซิร์ฟเวอร์ HoK นะครับ muHock นะครับ ซีซั่นหก อี พี สิบหก ครับ ส่วนผสมนะครับ ก็จะมี Condor Feather เป็นขนนก สาม นะครับ แล้วก็คริสตัลสามนะ Condor Flame แล้วก็ใช้ยอยอ ก็จะใช้ของยอยอบวกเก้า ออฟสี่ขึ้นนะครับ ในการผสมนะครับ แล้วก็มีเพชรเคียด แล้วก็เพชรม่วงสิบ ชมพูสิบ ชาออสนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ หาซื้อได้ที่ X Shop นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะฮะ เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Talisman นะครับ Condor Flame นะครับ คริสตัลสาม drop ที่ map หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย ขึ้นนะครับ map หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คันทูรูสาม ขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่ร้อย ขึ้นนะครับ นี่นะ drop มอนทั่วไปนะครับ การผสมจะมีอยู่สองแบบนะครับ เข้าที่ผสมทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นการผสมแบบสุ่มปีกนะครับ มันจะมีผสมแบบสุ่มปีก แล้วก็ผสมแบบ fix ปีกเลยนะครับ เราอยากได้ปีกไหนผ้าคลุมไหนก็ใส่ปีกใส่ผ้าคลุมเข้าไปนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการผสมแบบสุ่มนะครับ ใส่ขนนกเข้าไปนะครับ แล้วก็คริสตัลเข้าไปครับ ใส่เพชรเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ใส่ชุดเข้าไปนะครับ ชุดพวกนี้หาง่ายๆนะครับ สำหรับชุดยอยอนะครับ หาง่ายมากครับ นี่นะ จะมีกล่อง มีกล่องของขวัญนะครับ เวลาเราไปบอทก็บอทคำว่าบล็อกนะฮะ จะได้กล่องแล้วก็โยน ก็จะได้ของยอยอนะฮะ โอเคนะฮะ อ่ะ เรามาผสมดูครับ เข้าไปที่ผสมทั่วไปครับ ใส่ขนนกเข้าไป คริสตัล แล้วก็เพชรเข้าไปครับ ใส่ชุดเข้าไปครับ นี่นะ มันก็จะขึ้นว่าสร้างปีกสาม ความสำเร็จอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินที่ต้องใช้ก็ สี่ล้านหก นะครับ เราเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้โดยการใช้อันนี้เพิ่มนะครับ ชุดเพิ่มนะ ใส่ชุดเข้าไปนะ ก็จะเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ talisman เข้าไปด้วยฮะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์เลยครับ นะฮะ โอเค อ่า เรามาลองดูฮะ <laughs> สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะผ่านไหมครับ อ่า ผสมดูครับ กดผสมครับ กดโอเคครับ เรียบร้อยครับ แตกฮะ <laughs> โอเค แตกหนึ่งครับ เอาไหมฮะ การผสมมี มีได้มีเสียนะครับ ต้องทำใจนะครับ โอเคเรามาลองผสมใหม่ดูครับอีกรอบหนึ่งฮะ ใส่เข้าไปครับ <coughs> ผสมอีกรอบนะครับ การผสมมีความเสี่ยงนะครับ อาจจะติดหรือไม่ติดก็แล้วแต่ดวงเรานะครับ เปอร์เซ็นต์เรา โอ้โห ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลองดูฮะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะผสมได้ไหม อือหือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย โอเค สองครั้งนะครับ ผสมอยู่สองครั้ง ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ได้ปีกเอลมานะครับ ปีกเอล ซี สาม นะครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้น วิธีผสมปีก ซี สาม แบบสุ่มนะครับ วิธีการคราฟปีก ซี สาม แบบ fix นะครับ ส่วนผสมก็จะมีปีก ซี สอง นะครับ เป็นปีกอาชีพไหนก็ได้ที่เราอยากทำนะครับ อย่างเอ่อเป็นคุมหลอดก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากทำปีกก็ใช้ปีกนะครับ อยากใช้ปีกอาชีพไหนก็ fix เลยฮะ อันนี้จะเป็นการ craft ปีกแบบ fix นะครับ ผมจะ test ให้ดูสองอย่างนะครับสองปีกนะ ตัวแรกนะครับเป็นปีกของ Knight นะฮะ ต้องบวก สิบเอ็ด off หนึ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็คริสตัลสามนะครับ แล้วก็ขนนกสาม ก็ม่วงภูอย่างละสิบนะครับ แล้วก็ชาออสนะฮะ แล้วก็เพชรเคียชั่นนะครับ แล้วก็ของยอยอนะครับ บวกเก้าขึ้นไปนะครับ off สี่ขึ้นไป เราจะเอาเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่ เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มาที่ผสมนะครับ ผสมทั่วไปนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่คริสตัลเข้าไป มันก็จะบอกว่าการผสมที่คาดการเป็นปีก ซี สาม นะครับ แต่พอเรากดปีกเข้าไปนะครับ มันจะเป็นการผสมแบบ fix ปีกนะครับ คือเราจะได้ปีก Wing of Storm เลยครับ เพราะว่าใช้ปีกของ Wing of Dragon นะครับ ก็จะเป็นของเบียดในเลย ใส่ขนนกเข้าไปนะครับ ใส่เพชรเข้าไป ชาออสเข้าไปนะครับ สร้างเข้าไป อ่าแล้วก็ตัวนี้นะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะได้เท่านี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กดผสมเลยครับ กดโอเค เรียบร้อยครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ปีก Wing of Storm นะครับ ของ Blade Master ก็คือ fix เลยนะครับ ว่าต้องการต้องได้อาชีพนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาลองอีก มาลองเป็นของคุมหลอดกันนะฮะ เข้ามาที่ผสมนะครับ แล้วก็ผสมทั่วไปนะครับ ใส่ คริสตัลเข้าไปนะครับ ขนนก เพชรนะฮะ ชาออสเข้าไปแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่คุมเข้าไปครับ เห็นไหมฮะ มันจะเปลี่ยนจากการสร้างปีก เห็นไหมฮะ ถ้าผมใส่แค่นี้เข้าไปนะครับ ถ้าไม่ใส่พวกปีกพวกอันนี้เข้าไปเนี่ย มันจะเป็นการสร้างปีก ซี สาม นะครับ แบบสุ่มปีกว่าเราจะได้ปีกไหนนะฮะ แต่ถ้าเราไม่อยากสุ่มนะครับ คือเราอยากได้ปีกนั้นเลย แล้วก็ อ่า เอาคุมหรือเอาปีกที่เราต้องการจะคราฟนะครับ นำเข้ามา craft ได้เลยฮะ เห็นไหม มันจะได้เป็น ของคุมหลอดนะครับ คุมหลอด ซี สาม นะครับ แต่ต้องบวก สิบเอ็ด แล้วก็ ออฟ สี่ ขึ้นไปนะครับ นี่นะจะบอกนะว่าเรามันต้องการอะไรบ้างนะครับ การผสมปีก ซี สาม แบบ fix นะครับ โอเค กดผสมดูฮะ กดโอเคฮะ เรียบร้อยครับ เห็นไหมฮะ ก็จะได้เป็น คุมหลอดนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เป็นการผสมปีกแล้วก็คุมแบบ fix นะครับ fix อาชีพก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ